คือผมก็เต็มที่กับมันแล้วถามว่าเสียดายไหมในวันนั้นลึกๆมันก็เสียดายพี่แต่ความเสียดายนั้นหมายถึงว่า ถ้าวันนั้นนะผมไม่เต็มที่กับมันอะวันนี้ผมว่าผมเสียดายมากกว่าผมพรเทพ โสณะมิตรครับนักฟุตซอลสโมสรห้องเย็นท่าข้ามครับ คือช่วงช่วงแรกที่ที่ได้ขึ้นมาเล่นลีกไงพี่ตอนแรกก็มันมีรายการควิก ตอนนั้นเป็นควิกน่ายี่สิบเอ็ดปีมั้งพี่มันจัดมาปีเดียวตอนนั้นแล้วตอนนั้นมันมีเมืองพัทยาอยู่แล้วที่อยู่ในลีกอ่ะ แล้วเขาก็เลยแบบหา หาให้เด็กๆอ่ะไปเล่นในรายการเนี้ย ก็เลยเอา นักเรียนจากโรงเรียนศรีบุญอ่ะตอนนั้นผมอยู่ปีหนึ่งอ่ะจบไปแล้วก็คือไปคัดรอบภาคก่อน คัดรอบภาคที่พัทยาแล้วเราก็เป็นตัวแทนภาค แล้วก็ไปแข่งในรอบประเทศที่แฟชั่นไอแลนด์เราได้แชมป์ พอได้แชมป์ปุ๊บ อ่าตอนนี้สโมสรใช่ไหมพี่เขาก็เลยเอานักเตะที่ดีๆที่แบบว่าโชว์ฟอร์มดีๆขึ้นไปซ้อมลีกตอนนั้นก็จะเป็นผมกับ โอพิรพลสัตย์ซื่อที่ขึ้นไปด้วยกันอ่าตอนทีมแรกเป็นชื่อทีมว่าเมืองพัทยาครับพี่ตอนนั้นพี่แดงคงศักดิ์คงแก้วเป็นคนทำจากเมืองพัทยาตอนนั้นก็ไปเล่นปาจีนคือทีมเดียวกันแหละแต่เปลี่ยนชื่อครับพี่ เป็นปาจีนเสร็จแล้วตอนนี้ก็มาเล่นแคทแล้วก็ ตอนนั้นแคทไม่ได้ทำแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น อ่าไปอยู่กับพี่เอ๋ที่โคราชครับโคราชได้หนึ่งปีแล้วก็ย้ายมาอยู่สุราษฎร์ช่วงอยู่โคราชนะพี่ได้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 เริ่มติดทีมชาติแล้วมีชื่อเรียกแล้วมันก็ฟอร์มแล้วด้วยครับมันช่วงเวลาที่แบบว่า อาจจะประสบการณ์ที่เราเล่นลีกมาแล้วอ่าสองสามปีอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเริ่มพัฒนาแล้วก็ไปต่อยอดอยู่กับพี่เอ๋แล้วก็พี่เอ๋ก็เริ่มแบบดึงศักยภาพตัวเราให้มัน ให้มันดีขึ้นอ่ะในการซ้อมในการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบพัฒนาขึ้นแล้วก็ทำให้ฟอร์มเราเรา เราดีขึ้นตามลำดับต้องบอกว่ามันมันต่อเนื่องจากโคราชที่เราแบบว่ามีความมั่นใจช่วงนั้นโคราชผลงานดีเรายิงประตูเยอะ แล้วมาอยู่สุราษฎร์มันก็ทำให้เราแบบว่า มีความมั่นใจในตอนนั้นนะพี่พอมันมั่นใจเราก็ทำอะไรมันก็ดีไปหมดอ่ะ คนแรกที่เรียกผมไปติดคือวิกเตอร์เฮอร์แมนครับตอนผมเข้าไปแรกๆเหมือนว่าในสโมสรเนี่ยผมถูกไปเรียกคนเดียวไม่มีเพื่อนมันก็เคว้งๆหน่อยพอไปมันก็ เราเราไม่เคยติดแต่ที่แรกเราก็แบบเขินๆนะพี่เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงบ้างอ่ะแล้วก็ที่สำคัญผมว่ามันคือการปรับตัวมากกว่า เพราะว่าระยะเวลาในการซ้อมอ่ะมันมันค่อนข้างน้อยอ่ะพี่แบบว่าเวลาซ้อมเนี่ย อาทิตย์สองอาทิตย์ต้องตัดตัวแล้ว ซึ่งบางทีเรายังปรับตัวไม่ได้เลยกับระบบรูปแบบเพราะว่าเราต้องไปเจอว่าเราไม่รู้ว่าโค้ชเขาชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปศึกษาเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหนจะเพื่อนร่วมทีมเราจะเล่นเข้ากันไหมในตัวผมนะผมคิดว่าผมปรับตัวช้ากว่าคนอื่นนะ ไม่เฉพาะแค่ว่าทีมชาตินะสโมสรเหมือนกันว่า เวลาผมผมเปลี่ยนทีมอย่างเงี้ย มันก็มีความรู้สึกว่าช่วงช่วงหนึ่งมันก็แบบ drop ๆไปอ่ะ เพราะว่าเราต้องปรับตัวแบบกว่าจะเป็นตัวเองอะพี่มันมันนานไงสำหรับผมนะที่ต้องปรับส่วนมากในความรู้สึกผมจริงๆคือการปรับตัวเนี่ยสำคัญสุด เพราะหนึ่งผมเข้าไปเนี่ยวิกเตอร์เฮอร์มันใช่ไหมพี่ แล้วผมก็ถูกตัดออกไปแล้วผมก็ มิเกล มิเกลมาชิงแชมป์โลกซึ่งชิงแชมป์โลกเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันยากสำหรับเราแล้วก็มา ปูปิดปูปิดนี่ซีเกมเราก็มีโอกาส แต่มันอยู่เรื่องอย่างเดียวคือการปรับตัวเนี่ยมันสำคัญมากสำหรับผมนะคืออย่างเราเราอยู่สโมสรเนี่ยเรา มีเพื่อนเราใช้ระยะเวลาในการซ้อมมันนานนะพี่มันต้องปรับจูนจนกว่ามันจะเจอชุดที่ดีที่สุดอะแต่ไปทีมชาติเราต้องทำได้เลยอะ คือเราต้องแสดงศักยภาพออกมาให้ให้เร็วที่สุดอะ คือเราไม่ใช่เราไม่เต็มที่พี่เราเต็มที่กับมันแล้วเราแบบสุดความสามารถแล้วแต่ว่ามันอยู่ที่เขามองแล้วว่าเราได้หรือไม่ได้แค่นั้นแหละครับผมยินดีทุกครั้งนะที่ผมติดอะเรามีความรู้สึกว่าเออเราเราภูมิใจที่เรา ได้ไปอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าแบบว่ามันอาจจะไม่ได้ไปอยู่จุดนั้นนะพี่ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราไปใกล้มันที่สุดอะ สำหรับผมนะผมก็เลยคิดว่ามันดีสำหรับผมแล้วอะแค่นี้ก็โอเคแล้วสำหรับผมนะผมไปมองผลงานในลีกมากกว่าขอให้ผมว่ามีผลงานดีๆทำทีมให้แบบว่าอยู่ในระดับที่มันดีๆอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นผลพลอยได้แล้วว่าถ้าจะเรียกเราไปอีกเราก็ เราก็จะทำมันให้มันเต็มที่อีกอะดีใจนะครับที่เขาแบบมีคนติดตามเรามีคนแบบว่าอยากให้เราไปยืนจุดๆนั้นอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ถามว่าเราก็ทำมันเต็มที่แล้วครับแบบว่าเราถามว่าเสียดายไหมในวันนั้นลึกๆมันก็เสียดายพี่แต่ความเสียดายนั้นหมายถึงว่า ถ้าวันนั้นนะผมไม่เต็มที่กับมันอะวันนี้ผมว่าผมเสียดายมากกว่า คือผมก็เต็มที่กับมันแล้วอยู่ที่ว่ามันจะได้ไม่ได้มันก็ มันที่ตัวเราแล้วอะแล้วก็มุมมองของแต่ละคนแล้วว่าเขาอยากจะยังไงกับเราก็คือตั้งใจคือก็คือเราก็เริ่มอายุเยอะแล้วพี่สามสิบแล้วก็เล่นมานานแล้วก็พยายามแบบว่าเอาประสบการณ์ที่มีเอาความสามารถที่มีมาใช้กับสโมสรช่วยสโมสรให้ให้มากที่สุดอะพี่ให้ไปอยู่จุดที่ที่เราต้องไปอยู่ให้ได้อะครับถ้าติดตามได้ก็ติดตามได้ทางสโมสรห้องเย็นท่าข้ามครับก็ ปีนี้ก็จะเริ่มเตะน่าจะตุลามั้งครับก็ติดตามดู ได้ครับ